อียะเจอเจอกันแล้วนะเพื่อนๆพี่น้อง อ่า เช้ามาเราต้องล้างหน้าอาบน้ำแปรงฟันใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ยาสีฟันสไมล์ออนค่ะ นี่ค่ะ ใครที่ปวดฟันนะคะเหงือกบวมนะคะ ฟันผุฟันโยกค่ะ ปากเหม็นมีหินปูนนะคะ นี่ค่ะ เขาใช้ดีค่ะนี่ค่ะ ใช้นิดเดียวทั้งเม็ดข้าวโพดนะคะ หลอดใหญ่ๆขาวๆนะคะ โบโบะนี่ค่ะ ใช้ได้นานค่ะ ถ้าอยู่สองคนก็ใช้ไปเถอะสองสามเดือน นะคะใช้ดีจริงๆค่ะ ทุกวันนี้ฟันเฟินไม่ปวดไม่โยกแล้วค่ะ ฟันที่เคยโยกเคยปวดไม่เป็นแล้วค่ะ เมื่อก่อนนี้โอ้ฉันจะไปถอนฟันไหมเนาะฉันก็กลัวว่ะไอ้เรื่องถอนฟันนี่กลัวมาก ทุกวันนี้ฉันไม่ถอนแล้วค่ะนี่ค่ะ ดีจริงๆค่ะ หลานเลินเนี่ยเขาใช้กันนี่ค่ะ ของเขาใช้ดีจริงๆนะคะนี่ค่ะ สนใจทักทายนะคะ สอบถามได้นะคะนี่ค่ะสไมล์ออนช่วยคุณได้นะคะ เรื่องการปวดฟันมีกลิ่นปากหินปูนนะคะนี่ค่ะ ยังสารพัดประโยชน์ช่วยอย่างอื่นได้ด้วยนะคะนี่ค่ะ สุดยอดจริงๆค่ะสไมล์ออนค่ะ ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ